ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับไอทิศนะครับ ที่สวนเกษตรหนองโนนะครับ มีเวลาแล้วครับว่างลางานมานะครับลางานมาเบิ่งสวนนะครับ หน้าแล้งกันสิประมาณนี้นะครับ พี่น้องนี่คือธงปอเทืองนะครับไอ้ปลาปอเทืองที่ผมได้มาวาน ในคลิปก่อนๆนะครับ ที่พี่น้องเคยได้ เบิ่งมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเกิดนะครับกำลังสีเขียวนะครับเดี๋ยวพาพยางก็เบิ่งใกล้ๆนะครับ กำลังสิออกดอกนะครับต้นงามเนี่ยอยู่ ถึงน้ำหมอกมองหันสีห่างๆนะครับมันเว้นช่วงไว้ช่วงหนึ่ง ว่านไว้ตั้งโดนเติบจังค่อยได้มา ไถกบนะครับได้ บ่แม่นไถกบหรอกครับปั้นอีกแค่นึง มันก็เลยขึ้นซ่าเพราะท่านก็ขึ้นงามแต่โดนแล้วครับขึ้นเขียวแต่โดนแล้ว ก็สิประมาณนี้นะครับ อีกจักหน่อยก็สิดอกเหลืองเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพายางเขาไปเบิ่งข้างในนะครับ หน้าแล้งก็สิเป็นแบบ สีเสาๆนะครับบ่ค่อยเขียวปานใดนะครับ เดี๋ยวผมพายางเขาไปเบิ่งข้างในครับมื้อนี้เราสิมาต่อท่อใหม่นะครับ <coughs> สิมาต่อท่อปูนแท่งโบกปูน3แท่งนะครับต่อท่อใหม่ยก แท่งปูนขึ้นโบกปูนขึ้นใหม่อีกโบกนึงแล้วก็ แต่ที่ยกได้บ่ได้หรอก <laughs> สูงโพดนัก มื้อนี้มาหน้ากับลุงนะครับ ยังกำลัง ปลูกไอ้ขุดท่ออยู่ นี่ซุ่มนะครับที่นอนนะครับ ที่นอนไส้โสดนะครับลุงเพิ่นมานอนทงนะครับ นี่ที่นอนเพิ่น มานอนทง มื้อใดฮ้อนก็ออกมานอนทงมื้อใดบ่ฮ้อนก็เขานอนในบ้านนะครับ ก็ที่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับคัดเอาผมเฮ็ดไว้ สามารถเปิดได้นะครับ เปิดแล้วที่เปิดให้เบิ่ง ตับไฟแจ้งนะครับพี่น้อง ปล่อยไฟมาแล้วล่ะ ออกมาอยู่ทงอยู่ท่าพี่ละ เงียบหูดีในบ้านหนวกหูนะครับ นี่คือ หญ้าหวานใบเตยนะครับ ที่ผมเดินมาปลูกนะครับ ก็ขึ้น งามเนี่ยแล้วละ งามไม่ค่อยได้หดเขาก็ได้เฮ็ดระบบน้ำ แล้วนะครับพอได้ปล่อยน้ำใส่อยู่ นี่ลุงก็เรากำลัง เสาะล่องท่ออยู่นะครับ ฝังท่ออยู่ ฝังตื้นพอตัวลุงนี่ ฝังตื้นเล่ก้นถึก เจ้าลงอีกบ่ เจ้าท่อลงอีกบ่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาต่อท่อใหม่ครับขุดดินถึกท่อแตกพอดีหม่องนี้ สิต่อท่อใหม่เรา ก็สิมา เฮ็ดท่อใหม่นะครับปูนแท่งปูน เอา ต่อท่อขึ้นอีกนะครับแล้วก็สิเอาฝาปิดแท่งไว้ แล้วก็สิร่องปล่อยน้ำใส่เบิ้งแล้วก็สิเทสระบบน้ำเบิ้งนะครับ ไปจังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามนะครับอันนี้ปลูกอิหยังบุนี่ เนี่ยเราออกมาปลูก โอ้โหเพิ่นถมดินใหม่บางนี่ ถมดินใหม่เพิ่นเอาหอมเอาบักอื้อมาปลูกนะครับ อันนี้เอาเฟี้ยงมากบไว้พาบักอื้อเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ บักม่วง บักม่วงก็กำลังสิออกหน่วยนะครับพี่น้อง พอได้กินเนี่ยอยู่บักม่วงก็ได้ นี่นะครับ ปลูกไว้แต่2 ปี 3 ปีแล้วแหละ กำลังสิออกหน่วย โอ้ต้นนี้แม่ดกเถอะวะพันธุ์อิหยังวะนี่ น้ำดอกไม้วะฮะ นี่นะครับก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ฝุ่นบ่ถุงฝุ่นบ่ ผักกระเดาก็มี นี่บักม่วงครับพี่น้องบักม่วง พันธุ์อิหยังบ่ ฝุ่นอยู่ฝุ่นอยู่ฝุ่นกระดกคือกันครับหน่วยหลากดินอยู่ป่าฝุ่น อยากกินสมเนี่ยเห็นบักม่วงเหรออยากกินสมเนี่ย โอ้ต้นนั้นแม่หน่วยหลากดินอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูน้ำกระบอกเนี่ยแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่ได้ปล่อยน้ำบาดาลใส่ อึบอึบ มึงปอเทือง ทุ่งปอเทืองนะครับอีกจังน้อยก็เลี้ยง มองนี้ว่านทั่วผ้าบ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง ทั่วผ้ามาว่านมองนี้บ่ขึ้นเลย จะไปขึ้นโซนพุ่น อ๋อมันติด ดอกหลายอยู่ม่วงแต่บ่ค่อยติดนะครับ บ่ได้ ใส่ปุ๋ยมันนะเทีย โอ้ต้นนี้ หน่วยหลายเลยนี่ น้ำดอกไม้จังน้อยก็เอาไปบ่ม กินส่วนตัวนี้เลี้ยงดีแต่เลี้ยงแดดบ่ หาแนวมาห่อรถนี่แนวมาห่อไว้ น้ำดอกไม้นะครับปลูกพันธุ์ใดแน่ดอกจำบ่ได้แล้ว ฝั่งนี้น่าจะเป็นเขียวเสวยนะฝั่งนี้ มันเดือนเก้านะครับ มันเดือนเก้าน้ำดอกไม้เขียวเสวย แล้วก็ อกล่อง ปลูกไว้ทั้งนี้ตายเมื่อต้นบักส้มผู้บ่นี่ ต้นส้มผู้ โครงการ เฮ็ดโรงเรียนเลี้ยงไง โรงเรียน ยังก็พ่อเฮ็ด ทั้งพ่นสร้างนั่นก็ปลูกทุเรียนไว้ได้ตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ละมัน การเฮ็ดเกษตรนี่มันก็บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้อง คันบ่เอาใจใส่มันอีหลีนะครับ เฮาสิไปฝากแต่คนอื่นเบิ่งให้ดูแลให้จังซี่มันก็บ่คือแต่ของมาเฮ็ดเอาเองนะครับ ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาซั่วสิ ได้แต่ละอันแต่ละอย่างนี่ สิ่งสำคัญเลยคือน้ำนะครับ น้ำนี่ห้ามขาดเลย ในความคิดผมนะผมคิดว่าปลูกอิหยังก็ได้นะครับขอแค่มีน้ำนะครับ คันเดิมระบบน้ำได้สำเร็จแล้วนี่ปลูกหยังก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ผมจะเฮ็ดเป็นระบบ สมาร์ทฟาร์มนะครับก็คือ ระบบน้ำนี่สิเป็นระบบน้ำแบบ หดน้ำแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวสิลองเขาไปศึกษาเบิ่งว่า ระบบอัตโนมัติเขาเฮ็ดกันจั่งใดนะครับใส่ อาจสิมีใส่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เทคโนโลยีใหม่ๆเขามาซอยในการ รดน้ำต้นไม้อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจังถ่ายติดตามเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องว่า ผลออกมาสิเป็นจั่งใดผมก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดหรอกครับ เดือนละเทื่อ สองเทื่อในเมื่อบ้าน มาข้าวนึงอ่ะเทื่อละ 2-3 มื้อ นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ทั้งเทื่อก็มา บ่ค่อยมีเวลาปานใดนอกจากสิเป็นเทศกาลนะครับเห็นเทศกาลนี่หยุดยาวก็ลาต่อแน่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางไว้นะครับว่า นี่คือเป็น คล้ายๆว่าเป็น เฮาเฮ็ดเพื่อไว้นะครับเพื่อไว้ยามเฮาเกษียณนะครับ เกษียณงานออกมาก็ มาเฮ็ดแบบนี้แหละครับอยู่กับทงกับทากับ ต้นหมอกต้นไม้นะครับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังก็ว่ากันไป มีความสุขตัวพี่น้องอาชีพหลังเกษียณ ช่วงนี้เฮายังเป็นวัยรุ่นยังมีแฮงอยู่ครับก็หาไปก่อนครับ หาไปนำเฮ็ดไปนำนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องอย่าฟ้าวนะครับคู่มือมัน มาตาเฮ็ดอิหยังขึ้นนี่มัน จังไดล่ะ เป็นเงินโลดครับเป็นโตเงินโลดก็คือ เฮาสิเฮ็ดอิหยังก็ต้องมีทุนนะครับพี่น้องอันดับแรกก็ต้องหาทุนก่อนครับ เขาเอิ้นว่า เกษตรลงทุนนะครับ <laughs> เกษตรลงทุน เฮ็ดหยังก็ต้องลงทุนนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินนะครับบ่ได้เฮ็ดไว้ถ้าขาย บ่ได้ว่าสิเฮ็ดใหญ่โตคือเพิ่นดอก เฮาก็ค่อย ครูพักลักจำเพิ่นนะครับไปเบิ่งหม้องนั้นแหน่หม้องนี้แหน่มาประยุกต์ใส่สวนเจ้าของนะครับ หม้องใดมันดีเฮาก็ปรับประยุกต์มาใส่สวนเฮานะครับ หม้องใดที่มันคิดว่ามันหนักเกินเฮา เฮ็ดนำบ่ได้ดอกเฮาก็ ตัดออกไปแล้วก็พลิกแพลงเฮ็ดอย่างอื่นไปนะครับ โอ้ลุงโต่งถอนหอมบัวอยู่พุ่น มื้อนี้สิมาเฮ็ด โบกปูนนะครับเว้าฝอยมาโดนเหรอ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไป ต่อทอกันเด้อพี่น้องเด้อ เช้านี้สำหรับเช้านี้นะครับก็ให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผม ลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับช่องสวนเกษตรหนองโนนะครับบายไอทิศนะครับ โชคดีมีแห้งกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ